กลับมาแล้วนะครับกับการเก็บตกข้อมูลที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นดู Solo Leveling นั้นสนุกมากยิ่งขึ้นหรือเก็บรายละเอียดบางส่วนนะครับที่ตัวอนิเมะนั้นไม่ได้บอกแต่มังฮวาบอกมานั่นเองครับเรื่องราวของ Solo Leveling ในตอนนี้นะครับนับได้ว่าเป็นอีกตอนหนึ่งที่ทำออกมาถึงใจพอสมควรเลยนะแม้ว่าหากจะเทียบกับมังฮวาแล้วนะครับอาจจะสู้ไม่ได้ก็ตามทีที่ใครเนี่ยรู้สึกว่าอ่านมังฮวามาแล้วนะครับก็แอบจะผิดหวังกับหลายๆซีนรวมไปถึงข้อมูลบางตัวหรือการเล่นสลับซีนนั่นเองครับก็ค่อนข้างจะซับซ้อนจนบางทีแล้วเนี่ยเราก็แทบจะงงกันเลยล่ะครับเอาล่ะมีอะไรที่ตกหล่นไปบ้างรวมไปถึงซีนไหนเราประทับใจหรือไม่ชอบกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ทาง Anidex จะพาเพื่อนๆไปรับชมกับ Solo Leveling ตอนที่ สิบห้า Recap ครับ
何やってくれてんだよ。
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์อยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยทาง Netflix นะครับเขาอัปเดตฉายเนี่ยแทบจะชนกับญี่ปุ่นอยู่แล้วนะสำหรับเรื่องใหม่ๆซึ่งทาง Anidex เองก็อยากจะแนะนำบริการ Netflix Premium จากทีม NF Theater ครับที่ให้เพื่อนๆนั้นจ่ายราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทจาก สี่ร้อยสิบเก้า บาทมีทั้งหนังซีรีส์อนิเมะทั้งเก่าทั้งใหม่อนิเมะแทบชนญี่ปุ่นเนี่ยมาให้มากมายกันเลยล่ะครับแถมเกมก็ยังมีให้เล่นสำหรับสายขี้เบื่ออีกด้วยรองรับทุกระบบรับชมได้ทุกที่มี account ของตัวเองรวมไปถึงมีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยกเลิกได้ตลอดไม่มีสัญญาผูกมัดสมัครแค่ใช้ ไอ ดี ไลน์ เพียงอย่างเดียวครับการันตีความน่าเชื่อถือนะครับโดยผู้ใช้งานกว่า สองแสนห้าหมื่น Account มาแล้วแถมเพื่อนๆเนี่ยยังสามารถลุ้นรับรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนจากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วกว่า สามสิบ ครั้งครับใครที่กำลังมองหาบริการดีๆนะครับที่จะดูอนิเมะได้แบบสบายใจภาพคมชัดระบบเสียงดีไม่ลอยแพลูกค้าก็ใช้บริการของทาง NF Theater ได้เลยนะครับสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมติดไว้ให้มาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยนะครับเปิดมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าซองจินอูนั่นเองครับได้ทำการโชว์ skill เงาให้กับจินโฮนั้นได้เห็นครับแต่ว่าในส่วนนี้ถ้าเกิดเราเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็คือว่าพวก monster ที่พวกเรานั้นได้เห็นในอนิเมะนะครับจะเป็นประเภทคล้ายๆกับพวก orc หรือกอบลินซะมากกว่าแต่ว่าในส่วนของมังฮวานั่นเองครับจะใช้เป็นส่วนของ golem แทนและจากเหตุการณ์นะครับที่ได้มีการยื่นแร่ให้กับจินโฮจากพวกเงานั่นเองแสดงว่าพวกเงานั่นเองครับก็ต้องฟังคำพูดของคนอื่นรู้เรื่องอีกด้วยแถมยังมีฉากน่ารักน่ารักในฉากนี้อีกด้วยนะครับนั่นก็คือฉากไอรอนนั้นนะครับอยากจะเอาอกเอาใจจินอูอีกด้วยก็เลยทำการเอาแร่ไปให้พี่จินอูของเรานั่นเองครับแหมไอรอนของเราที่มันน่ารักจริงๆอะนะ มาต่อกันเลยที่หลังจากลง raid แล้วนั่นเองครับเราจะได้เห็นจินโฮและซองจินวูเนี่ยสังสรรค์กันอยู่ครับโดยในฉากนี้จริงๆแล้วก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายอะนะส่วนนี้ในมังฮวาเองครับจะเป็นการเล่นกับระบบซึ่งมันนั้นจะมีบทบาทเข้ามาในชีวิตประจำวันของพี่ซองจินอูของเรามากกันเลยทีเดียวนะครับเราก็จะได้เห็นจากในซีซั่นแรกกันไปบ้างแล้วซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้เองครับเขาก็จะได้ถูกระบบเตือนว่าตรวจพบสารพิษครับและจะขจัดออกไปให้ซองจินอูด้วยทำให้ซองจินอูเนี่ยกินเหล้าเท่าไหร่นะครับก็ไม่เมานั่นเองแล้วก็อัปเดตนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่ Red Gate มาแล้วเนี่ยพี่ซองจินอูของเรานะครับก็ได้เพิ่มเลเวลของตัวเองมาอยู่ที่เลเวลหกสิบเอ็ดแล้วในตอนนี้ครับเรื่องที่สามครับเรื่องนี้นั้นมันจะมีการแทรกขึ้นมาและเป็นจุดเล็กๆครับหากหลายๆคนเนี่ยสังเกตเห็นแล้วว่าในอนิเมะนั้นหลังจากที่จินโฮนั่นเองครับได้บ่นระบายหลายอย่างนะครับให้ตัวของซองจินวูนั้นได้รับรู้ ซองจินวูนั้นจึงได้ทำการรินเครื่องดื่มให้กับจินโฮครับซึ่งในตอนแรกเองเราก็จะได้เห็นว่าจินโฮนั้นดูตกใจเล็กน้อยแล้วก็เหมือนว่าจะภูมิใจรวมไปถึงปลื้มปริ่มอีกด้วยครับในมังฮวานั้นเนี่ยจริงๆก่อนหน้านั้นนะครับตัวของจินโฮนั้นจะได้ระบายเป็นหลายๆอย่างครับแต่ว่าในอนิเมะจำเป็นจะต้องรวบรัดก็เลยตัดตรงนี้ออกและสื่อสารด้วยวัฒนธรรมของเกาหลีไปแทนซึ่งจะถูกเรียกว่าฮูแบร์ครับโดยมันนั้นจะเป็นการสื่อสารว่าผู้ที่อาวุโสกว่านะครับเทเบียร์หรือเครื่องดื่มให้กับรุ่นน้องเนี่ยเปรียบเสมือนการยอมรับรุ่นน้องคนนั้นๆนะครับรวมไปถึงเคารพสนิทสนมเหมือนกับว่าสนิทกันแล้วนั่นเองแต่อีกในหนึ่งจินอูนั้นอาจจะกำลังสร้างบรรยากาศนะครับให้บทสนทนาของพวกเขานั้นไม่ซีเรียสจนเกินไปแล้วก็ดูชิลมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับแต่ว่าสิ่งที่เรียกว่าฮูแบร์นั่นเองครับก็จะมีอยู่หลากหลายเชื้อชาตินะครับที่ใช้ลักษณะนี้เหมือนกันนะแต่ว่าก็จะเรียกเป็นคนละชื่อกัน
それなら。
มาต่อกันที่เรื่องของพวกมดกันบ้างครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เรารู้นะครับว่าพวกมดเนี่ยมันบินได้กันแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการปรากฏออกมาชัดเจนแบบเป็นซีนเป็นซีนให้กับเราได้เห็นเนี่ยบินออกมาจากเกาะเชจูนะฮะแต่ว่าในตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ได้มีการเอาศพพวกมดเนี่ยมาวิเคราะห์วินิจฉัยตัวของอนิเมะเองนะครับก็ไม่ได้มีการบอกอะไรเพิ่มเติมมากมายมากกว่านั้นแต่รู้สึกว่ารัฐบาลกำลังจะปิดเรื่องและก็ได้มีการบอกเราด้วยครับถึงเรื่องราวที่เกาะเชจูนั้นมันเคยมีการต่อสู้มาแล้วนะครับของเหล่าฮันเตอร์กับเกตตรงนั้นนั่นเองครับและพ่ายแพ้มาถึงสามครั้งด้วยกันหากมีครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่สี่ครับแต่ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็คงจะปล่อยมันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีความพร้อมในการบุกไปอีกรอบแต่เนื้อเรื่องเองครับก็กำลังบีบเราเข้าแล้วล่ะครับและแน่นอนว่าเกาะเชจูเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเกาะนะครับที่นับได้ว่าเป็นอีเวนต์สำคัญของเรื่องเลยก็ว่าได้ครับมาต่อที่อันที่ห้าครับในตอนนี้นั่นเองครับเราจะได้เห็นฮันเตอร์ฮวังนั่นเองครับจะต้องบินกลับจากเกาหลีมาที่อเมริกานะซึ่งตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมมาจากมังฮวาอีกด้วยที่ตัวของอนิเมะนะครับได้เพิ่มเข้ามาและได้เชื่อมโยงการคุยมือถือของฮันเตอร์ฮวังนะครับที่หน้าเรดเกตและบอกว่าวันนี้พวกเขานั้นดวงดีนั่นเองครับน่าจะเป็นเรื่องที่ทางพี่เมกาเนี่ยเรียกตัวของพี่แกกลับไปเป็นล่ามคุยกับพ่อของจินอูนั่นเองดังนั้นความเข้าใจของฮันเตอร์ฮวังนั้นก็คือเขาเข้าใจว่าซองจินอูนั้นน่าจะตายอยู่ในเรดเกตแล้วครับซึ่งการที่เขาเนี่ยตอบกับพ่อของซองจินอูไว้มันก็ไม่ผิดนะเพราะเขาเนี่ยน่าจะเข้าใจแบบนั้นจริงๆอ่ะนะครับแต่ว่าพี่แกเนี่ยยียวนกวนประสาทไปหน่อยก็เลยหมอบเป็นหยำฉาซะได้
遺言があればあの世に行って自分で伝えろ。
เรื่องที่หกครับเรื่องนี้จะมาเสริมกันอีกสักเล็กน้อยกับการพูดคุยกันระหว่างจินโฮและพ่อของเขาครับจริงๆแล้วเนี่ยในอนิเมะเราจะได้เห็นว่าพ่อของจินโฮนั้นสืบรู้มาหมดเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรดเกตเรื่องการลงเลดหรือแม้กระทั่งที่จินโฮนะครับได้รับความช่วยเหลือจากซองจินอูแต่ในมังฮวานั่นเองครับจริงๆแล้วเนี่ยก๊กของซองจินวูในเรดเกตนั้นจะมีคนหนึ่งที่รอดมาได้จากเรดเกตแล้วก็เป็นคนของกิลครับซึ่งพี่แกก็จะมาเล่าให้จินโฮแล้วก็พ่อของจินโฮฟังทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้รู้ถึงเรื่องความเทพของจินวูมากจริงๆก็แอบเสียดายนะครับที่อนิเมะนั้นไม่ได้เล่นในส่วนนี้เพราะว่าถ้าเกิดอนิเมะนั้นใส่ไฟตรงนี้เข้าไปอีกนิดนึงนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าพี่ซองนั้นดูพิเศษและต่างคนเนี่ยก็จะดูลึกๆลับๆนะครับที่จะต้องดึงตัวของซองจินอูกันมากขึ้นนะครับมันก็เลยน่าจะทำให้บทของตัวเอกนะครับรู้สึกว่ากลมกล่อมแล้วก็รู้สึกน่าค้นหากันมากกว่านี้ในตอนนี้นะ มาต่อกันที่เรื่องของ dungeon หอคอยกันบ้างครับในฉากนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าใน dungeon รูปแบบ field นี่เองครับจะเป็นไฟเนี่ยลุกเต็มไปหมดเลยพร้อมกับซากเมืองปลักผักพังเนี่ยเยอะแยะไปหมดแต่ว่าจริงๆแล้ว feel พื้นที่นี้นะครับจะเป็น feel พื้นที่ที่เหมือนกับโซลเนี่ยที่จำลองเอามาไว้เลยล่ะครับโดยในมังฮวาจะมีการบอกไว้ว่าซองจินวูพูดถึงนะครับว่านี่คือโซลทั้งเมืองกันเลยทีเดียวซึ่งโซลนั้นก็จะเป็นเมืองเศรษฐกิจแล้วก็เมืองหลวงของเกาหลีใต้กันเลยนะครับโดยพื้นที่ของกรุงโซลนั่นเองครับก็จะมีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยห้าจุดสอง ตารางกิโลเมตรกันเลยทีเดียวล่ะครับ
ビルの中に都市一つがまるっと入ったようだ。
ต่อกันเลยนะครับกับในตอนที่ซองจินวูนั้นเรียกเงาขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆแอบจะเห็นความอ่องๆของพี่ซองตอนเรียกเงาออกมานิดนึงอะนะครับที่พี่แกนั้นจะประหลาดใจที่อยู่ๆนั้นเนี่ยก็จะมีเงาพี่หมีออกมาใช่ไหมล่ะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนเรียกแต่ตรงนี้อนิเมะนั้นได้ตัดบางส่วนออกไปครับจริงๆแล้วในมังฮวาพี่ซองนั้นแกแค่ทำการ random เรียกเงาสักตัวหนึ่งออกมาแล้วแกก็เลยสุ่มได้พี่หมีครับก็เลยแปลกใจนิดนึงและนึกขึ้นได้ว่าอ๋อเรามาเก็บหัวหน้าพี่หมีไว้นี่เองและยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ในอนิเมะแหละครับที่ก็มาตั้งชื่อพี่หมีว่าแท้งอะนะแต่ว่าหลายๆคนนะก็อาจจะงงว่าเอ๊ะพี่แกประหลาดใจทำไมทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคนเรียกเงาออกมานั่นเองครับแต่ว่าส่วนนี้เนี่ยในมังฮวาอธิบายไว้ชัดเจนครับ
群れの親玉だったアイスベアか。
ต่อมาในตอนนี้นั่นเองครับเราจะได้เห็นว่าซองจินอูนั้นเนี่ยได้ใช้อาวุธมีดที่เขาซื้อมาเป็นหลักพร้อมกับการใช้มีดใหม่ที่เพิ่งทำการ drop ได้นะครับมาจากเรดเกตนั่นเองแต่ว่าส่วนนี้มีดของบารันนั่นเองครับเราได้อธิบายไว้ในคลิปก่อนแล้วนะว่ามันนั้นจะช่วยเพิ่มความเร็วของผู้ใช้เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นใน อี พี นี้เราก็จะได้เห็นบ่อยๆเลยครับว่าพี่แกเนี่ยใช้ skill เนี่ยเร่ง speed บ่อยหน่อยแหมมีมีดเร็วทีนึงก็ใช้ skill เร่งความเร็วตัวเองช่ำเลยนะพี่จิน
そこにたどり着く頃には。
มาต่อกันอีกนิดนึงครับกับอีกหนึ่งจุดสังเกตที่เป็นการ confirm เรื่องเนื้อหมีในตอนที่แล้วนะครับก็คือว่า Inventory หรือว่าช่องกระเป๋ามิติของซองจินวูเนี่ยดูทรงแล้วนะครับจะใส่พวกอาหารที่เป็นเสบียงไม่ได้ครับนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมซองจินอูนั้นถึงได้มีอาหารจำกัดนะครับและมันก็ทำให้เขาเนี่ยจำเป็นจะต้องพกเป้อีกใบหนึ่งที่เขาเตรียมมาในตอนแรกนั่นเองมันก็เลยพอให้เรารับรู้นะครับย้อนไปใน อี พี ตอนที่ติดอยู่ในเรดเกตว่าอ๋อเนื้อพวกนั้นก็น่าจะเป็นเนื้อสัตว์ที่หาได้นั่นแหละส่วนของกงของกินเนี่ยน่าจะไม่สามารถเก็บไว้ใน Inventory ได้นั่นเองครับก็จะเป็นพวกไอทง item อะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะว่าแต่พี่แกติดอยู่ในนั้นเนี่ยหนึ่งสัปดาห์พี่แกอาบน้ำขับถ่ายยังไงวะเนี่ยทีนี้เรามาเรื่อง skill ของพี่แกกันหน่อยครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะดูไม่ทันแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นซองจินอูนะครับได้ใช้สัมผัสของผู้คุมซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ไม้เด็ดของพี่แกเลยนะครับเรียกได้ว่าใช้ได้ดีกว่าเดิมแล้วก็คล่องตัวกว่าเดิมมากๆมันเป็นเพราะว่า skill นี้ของเขานะครับ up ขึ้นมาเป็นเลเวลสองนั่นเองแล้วนอกจากการที่จะส่งผลทำให้เขาเนี่ยควบคุมมีดได้ดีมากขึ้นตามที่เราได้เห็นในอนิเมะนะแต่ว่ามันจะมีตอนนึงครับที่เป็นตอน fight ที่ตัวของจินอูนั่นเองครับกำลังจะโดนวอลแคนโจมตีเขาเนี่ยก็ได้ใช้สัมผัสของผู้คุมนะครับเข้ารับแรงต้านและสะท้อนแรงเหวี่ยงบางส่วนออกไปครับซึ่งมันทำให้เขานั้นรอดมาได้นั่นเองถ้าเกิดโดนจังๆเนี่ยก็คงจะเจ็บไม่น้อยกันเลยนะครับ
こいつ。
มาต่อกันที่เรื่องราวของการที่ซองจินอูนั้นสามารถใช้โล่ของไอรอนได้ครับ โดยในซีนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะเป็นซีนเท่ๆอีกหนึ่งซีนกันเลยทีเดียวอะนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะไปลิงก์นะครับกับเรื่องราวลูกแก้วที่เขาได้มาในตอนหลัง เพราะว่าการรับรู้นี่นั่นเองนะครับก็จะทำให้ซองจินวูนั้นรู้ว่าเขาจะสามารถใช้อุปกรณ์ของเขานะครับหรือให้ไอเทมของเขาเนี่ยกับเงาได้ และใช้บางอุปกรณ์ของเงาได้ด้วยเช่นกันครับเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดจะสกัดเงาใครก็ลองดูอาวุธเทพๆของพวกเขากันหน่อยนะ รับรองว่าคุ้มแน่นอน อีกนิดนึงครับกับ skill ของวอลแคนครับจริงๆเนี่ยจะมีการพูดถึงในเนื้อเรื่องนะครับว่าจะคล้ายๆกับ skill ของเซเบรัสกันเลยทีเดียว ซึ่งมันเนี่ยจะเป็นลักษณะการใช้ skill ของวอลแคนที่มันเหมือนกับเป็นการขู่คำรามนะครับคล้ายๆกับการใช้ skill Berserk เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นการคำรามเพื่อ buff ซะมากกว่า โดยมันนั้นจะทำให้ status ของบอสทั้งหมดทุก status นะครับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเราจึงได้เห็นพี่แกนะครับตีแรงขึ้นแล้วก็ตีไวขึ้นนั่นเองครับ
ケルベロスの時のあれか。
ส่วนที่เราจะต้องพูดถึงเป็นส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของของ drop ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างให้พูดนะครับแต่ว่าเราเนี่ยขอรวมๆกันไว้ก่อนนะครับว่าของ drop เนี่ยจริงๆแล้วพวกต่างหูหรือว่าเซตไอเทมสร้อยคอต่างๆเนี่ยมันจะเป็นไอเทมเซตครับซึ่งถ้าเกิดใส่หลายชิ้นก็จะสามารถเพิ่ม buff ได้รวมถึงลูกแก้วเพิ่มพลังเวทอีกด้วยครับที่พี่แกเนี่ยเดี๋ยวนะครับหาคนใช้กันแน่นอน แล้วมันก็เป็นไอเทมหายากซะด้วยเพราะว่าใครเนี่ยก็สามารถใช้มันได้ไม่ได้มีการกำหนดผู้ใช้ครับและอีกอันนึงก็คือชิ้นส่วนต้นไม้โลกครับจริงๆเนี่ยมันชิ้นเท่านี้เลยนะเพื่อนๆอนิเมะเนี่ยไม่ได้พูดถึงแต่จริงๆเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของกระบองวานแคนครับซึ่งมันอันใหญ่มากอาบัลเลเอกเหลือเกินนะฮะและท้ายที่สุดนั้นก็คือหลังจากที่เขาเนี่ยจัดการฆ่าหัวหน้า undead อย่างเมทุสไปแล้ว มันก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับสร้อยคอมารวมไปถึงน้ำพุแห่งป่าโคดามะนะครับที่มันจะเป็นส่วนผสมนะครับในการทำให้เขาเนี่ยเอาไปผสมน้ำยาอมฤตอะไรของเขานั่นแหละครับและทำให้เขาเนี่ยเหลือของอีกเพียงแค่ชิ้นเดียวนะครับก็จะสามารถทำน้ำยาตามที่เขาตั้งใจจะมาหาให้คุณแม่ของเขาได้แล้วล่ะครับก็นับได้ว่าเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ทำให้ซองจินวูนั้นเข้ามาบุกใน dungeon นี้ครับ
次に来る時は必ず。
เอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่เรานั้นได้เก็บรายละเอียดมาให้เพื่อนๆนั้นได้รับฟังรับชมกันครับทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนที่ผมนั้นรู้สึกว่าตัวของอนิเมะทำออกมาได้ดีนะครับจนผมรู้สึกชอบมากนะก็คือซีนการใช้โล่ของไอรอนนะครับมันทำให้เราเนี่ยเห็นการต่อสู้ที่มันแบบถาโถมเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีนะครับและอีกหนึ่งซีนก็คือตอนต่อยวันแคนปิวไปครับบอกไว้เลยนะครับว่าโคตร impact เลยนะในตอนนี้เนี่ยเป็นสาย Necromancer มาแต่ว่า up strength มาเยอะนะครับพี่แกก็เลยต่อยแรงกันซะเหลือเกินนะฮะสาแก่ใจดีนะแต่ว่าซีนที่มันหายไปนะครับก็มีอยู่หลายซีนนะครับเช่นการอธิบายเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้ความขลังของซองจินวูนั้นเพิ่มขึ้นอย่างในตอนที่คนของกิลยูจินเนี่ยมาเล่าให้พ่อของจินโฮฟังนั่นเองครับหรือในตอนที่พ่อของซองจินอูนั้นมีออร่านะครับดูจะตีกับ hunter ฮวังนะครับรู้สึกว่ามันเนี่ยทำให้ดูขลังแล้วก็ดูขนลุกได้มากกว่านี้นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยทำออกมาก็รู้สึกว่าเออได้ดีประมาณนึงแต่ใครที่อ่านมังฮวามาก่อนเนี่ยก็น่าจะรู้สึกว่ามันดูขาดขาดอยู่หลายส่วนบาง feel ไปเหมือนกันนะครับแนะนำว่าเพื่อนๆนะครับลองไปหาอ่านเพิ่มเติมในมังฮวาบอกไว้เลยนะครับว่าภาพสีไม่แพ้กับตัวของอนิเมะแน่นอนครับรับรองว่าระวังติดลมเด้อ
まあいい。
เอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เรานั้นได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆนะครับรวมไปถึงเป็นการ recap ในตอนนี้ว่าเรานั้นชอบอะไรไม่ชอบอะไรรวมไปถึงมี detail บางอันที่เพื่อนๆนั้นก็อาจจะรู้อยู่แล้วหรือบางอย่างก็จะเป็นการเพิ่มเติมจากมังฮวาเก็บรายละเอียดให้เพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆนะครับถ้าเกิดใครเก็บรายละเอียดตรงไหนได้มากกว่าหรือเพิ่มเติมมาให้ทางเราก็สามารถคอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับมาอ่านกันได้นะครับเพื่อจะได้กลายเป็น community เมาส์มอยกันของ Solo Leveling ครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ